ราศีพฤษภครับกับเรื่องที่คนโฟกัสเป็นพิเศษครับในช่วงสัปดาห์นี้ฮะดวงชะตาครับในช่วงนี้มุมดาวเด่นนะครับเรื่องของการเดินทางการทำงานการแก้ปัญหาการเจรจาการติดต่อการต่อรองนะครับการทำงานเชิงรุกนะครับดวงประสบผลสำเร็จ มุมดาวมันดีนะครับในเรื่องของ การคิดหรือวางแผนไอเดียดีนะครับความคิดความอ่านช่วงนี้ถือว่า ทำอะไรได้รวดเร็วว่องไวนะครับแล้วก็ทำได้หลายอย่างนะครับในช่วงวันเดียวกันเนี่ยแปลว่าสัปดาห์นี้ ถ้าเรามีเรื่องอะไรที่ จำเป็นต้องทำต้องเคลียร์ต้องแก้โอเคสามารถทำเคลียร์แก้สำเร็จนะครับโอกาสจังหวะมาให้คว้าไว้นะครับสมมุติว่าเพื่อนๆมีโอกาสอะไรเข้ามานะครับอยากทำอยากเคลียร์แก้ช่วงนี้พอจะเสี่ยงนะครับใน ไอเดียที่เราอยากทำแล้วมันมีความกังวลทำได้ไหมโอเคทำได้นะครับ ดาวเรื่องวาจาเด่นนะฮะ ช่วงนี้ถ้ามีเรื่องอะไรต้อง พูดคุยหรือไหว้วานให้ใครช่วยเหลือโอเคสำเร็จ หลายอย่างที่เราทำในช่วงนี้นะครับมีความคืบหน้า หลายอย่างที่ทำหรือว่าการเจรจาต่างๆถือว่ามี ความ ราบรื่นนะครับกลายเป็นสัปดาห์นี้เพื่อนๆลองวางแผนดูนะ ว่าต้องการทำอะไรบ้างนะฮะหรือว่าต้องการจะขยับเรื่องอะไรบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องงานส่วนตัวหรือว่าเรื่องของครอบครัว หรือเรื่องการหมุนเงินนะครับมันพอมีช่องทาง มันอาจจะไม่แบบดี perfect แต่มันดีในมุมที่เราสามารถทำและจัดการได้ ด้วยดีนะครับผมจะบอกไงดีล่ะ ผมก็จะมองว่าหลายๆอย่างที่ทำนะฮะในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ มันมีแนวโน้มสำเร็จมากกว่าไม่สำเร็จนะครับโอเคนะฮะทีนี้เรามาดูเรื่องอื่นต่อ เรื่องความรักนะครับ บางคนไม่สนใจเรื่องความรักนะแต่สนใจสักหน่อยก็ดีครับในช่วงนี้ครับมุมดาวดวงแฟน พอจะช่วยเสริมนะครับพอจะช่วยบางเรื่องได้นะครับแต่ว่าช่วงนี้ดวงแฟนของเรา มีปัญหาจุกจิกอย่างหนึ่งนะครับคือเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับหรือเรื่องความเครียดความกังวลเรื่องงานนะฮะหรือเรื่องเงินอะไรก็ตามนะครับเพราะว่าช่วงนี้ อุปสรรค สำคัญในช่วงนี้คือ แฟนมีปัญหาฉะนั้นถ้าเราจะวานให้เขาช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหา แทนเรานะครับอาจจะได้ไม่เต็มร้อยนักเนื่องจากว่าเขาต้องแก้ต้องเคลียร์ต้องจัดการหรือว่า ภารกิจเขาดูยุ่งๆนะครับฉะนั้นในสิ่งที่ต้องเตือนก็เรื่องเหล่านี้ครับ มูลดาวประการต่อมาครับระยะนี้ระวังปวดหัวเป็นไข้เป็นหวัดท่านนี้ไวโซครับ ระวังกรดไหลย้อนนะครับแน่ร่างกายแปลกๆนะช่วงสัปดาห์นี้ถ้ามองถึงร่างกายระวังป่วยมาจากเรื่องของ อาหารการกินทำให้ป่วย และเรื่องของ อากาศนะครับทำให้ป่วยนะครับอาหารและอากาศนะครับเนี่ยเราจะได้รู้ตัวล่วงหน้า รวมถึงช่วงนี้เจรจาเด่นโอ้แจ๋วเลยเพื่อนๆถ้าจะคุยเจรจาเรื่องสำคัญ สามารถคุยนะครับเจรจาหรือว่าสามารถจะใช้คำพูดนะครับไหว้วานให้ใครช่วยเหลือได้นะฮะ แต่ถ้าตั้งต่อรองเรื่องของเงินทอง หรือคุยไหว้วานให้ใครช่วยเหลือ หรือจะคุยเรื่องงานนะครับหรือว่าจะวางแผนคุยเรื่องผลประโยชน์นะครับดวงกลับสำเร็จเฉยนะฮะฉะนั้นเพื่อนครับปากไม่เอกเรียมโทใช้ คำพูดวาจาให้เกิดประโยชน์ให้ได้นะครับ แล้วก็มีโปรเจกต์ใหม่ๆเกิดขึ้นว่าไปนะฮะ มันจะมีโปรเจกต์หรือไอเดียนะฮะอยากทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษ อยากหยิบจับขยับขยายอะไรส่วนตัวโอ้นี่ทำได้ครับ โอกาสจังหวะดาวมันมานะครับคว้าไว้นะฮะ แล้วก็ประการต่อมานะครับ มุมดาวเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายของคนใกล้ตัวนะฮะหรือว่าบุพการีท่านป่วยไข้ไม่สบายนั้นเพื่อนๆครับสัปดาห์นี้พอจะ ดูแลคนใกล้ชิดหรือคอยเตือนนะฮะลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง ระวังป่วยไม่สบายนะครับฉะนั้นถ้าเป็นไปได้พยายามดูแลคนใกล้ชิดนิดนึงครับ จังหวะโอกาสมาให้คว้าไว้นะครับอย่างที่ผมเน้นย้ำเสมอครับเพื่อนๆ เอาไว้ในใจนะครับเพื่อมีไอเดียโอกาสจังหวะอยากทำอยากเคลียร์อยากแก้อยากลงมืออยากเรียน หรืออยากทำอะไรส่วนตัวนะครับเป็นพิเศษเอามาทำหรือทำนะครับในช่วงจากนี้ไปได้นะฮะสัปดาห์2สัปดาห์นะครับเผื่อมีใครนำเสนอหรือไปเจอไอเดียที่อยากทำเพื่อนๆโฟกัสแล้วก็ทำได้นะครับ ผมเตือนอีกอย่างครับระวังเรื่องของการเงินเนาะ มันมีค่าใช้จ่ายฉุกเฉินฉับพลันแต่ต้องระวังข้าวของใช้บางอย่าง สูญหายเสียหายแตกหักร้าวพังนะครับก็ต้องระวังเรื่อง เงินที่ใช้กับข้าวของเครื่องใช้นะครับและอย่างนึงครับเรื่องของ ผู้ใหญ่เมตตาคนนี้เผื่อเพื่อนมีไอเดียนะครับอยากจะให้ใครช่วยเหลือหรือบางทีจะนำเสนอ สามารถจะ วานหรือว่าจะขอร้องนะครับให้กับผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บัญชาลูกพี่รุ่นพี่ช่วยดูแลแก้ปัญหาเมตตาได้นะครับ โอเคนะฮะและประการต่อมาผมมองเรื่องโฟกัสเรื่องงานส่วนตัวนะครับงานประจำนี่ผมไม่ห่วงนะ เดี๋ยวจัดการได้ทุกเรื่องนะครับเพียงแต่ว่างานส่วนตัวถ้าใครที่กำลังหมุนเงิน ช่วงนี้จะหมุนได้ทัน หรือช่วงนี้ถ้ากำลังจะรอคอยข่าวจาก ลูกค้าคู่ค้าต่างๆนะฮะ มันจะมีข่าวดี และเงินใช้ไปกับเรื่องของ บ้านครอบครัวนะครับและเรื่องจุกจิกส่วนตัวเป็นพิเศษ แสดงว่าค่าใช้จ่ายไม่ได้มีอะไรแบบโหมหาศาลนะครับแต่ว่ามันเป็นรายจ่ายจุกจิก หลายอย่างที่ก็ต้องทำแต่ว่าข้อดีคือ สามารถหมุนและใช้ได้หรือว่าหมุนแก้ปัญหาได้ในท้ายที่สุดทุกเรื่องฉะนั้นมันไม่ช็อตไม่ตัน มันไปต่อได้เพียงแต่ว่าเราค่อยๆคิดไปนะฮะถ้าจำเป็นต้องใช้ตังค์นะครับแต่ข้อสำคัญที่เห็นคือเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ ก็จะเหนื่อยๆหน่อยนะครับ และประการต่อมา เผื่อว่าเพื่อนๆครับเงินงานความรักสุขภาพนะครับ เรามีไม่กี่เรื่องนะฮะในแต่ละวันในแต่ละเดือนแต่ละสัปดาห์เนี่ย แต่ว่าไอ้เรื่องที่คนกังวลสุดนะครับคือหรือกลัวสุดนะฮะคือเรื่องเงินนะครับ ช่วงนี้หรือสัปดาห์นี้มันจะมีรายจ่ายฉุกเฉินฉับพลันเป็นระยะ ผมไม่รู้ว่าพระอะไรที่ไม่จำเป็นต้องซื้อก็เปลี่ยนไว้ก่อนนะครับและสุดท้ายครับในช่วงสัปดาห์นี้ มันจะมีคนรู้จักนะฮะเจ็บไข้ได้ป่วยหรือล้มหายตายจากนะครับฉะนั้นก็ดูหน่อยว่าโอเคนะครับเวลาที่เหลือจากนี้ไปนะฮะ ดูแลคนใกล้ชิดดูแลคนใกล้ตัวดูแลคนที่เรารู้สึกเขากำลังป่วยไม่สบายก็หาเวลาดูแลเขาเป็นพิเศษนะครับเลขมงคลครับ1378เลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลข9ครับสีครับ สีน้ำเงินสีน้ำตาลสีเขียวสีส้มนะครับสีที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือสีชมพู วันที่ดีครับมีวันพุธพฤหัสแล้วก็วันเสาร์มันติดขัดกิ๊กกิ๊กกักกักนะฮะวันอังคารนะครับ ฮวงจุ้ยโชคลาภสัปดาห์นี้นะฮะเคลียร์ทำความสะอาด ห้องครัวครับให้โล่งให้โปร่งและสะอาดตานะครับโชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ